โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องผีให้ทุกคนได้ฟังกัน นะครับผมไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลย โอเคนะครับผมสำหรับเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมเคยเจอมาในชีวิตจริงเลยแหละ ก็วันนั้น ผมกำลังขี่รถไปกับพ่อ แม่ ผมแล้วก็น้องนะครับ หลังจากนั้น มันเป็นคืนที่มืด เพราะว่าพระจันทร์ เป็นพระจันทร์เสี้ยวมันก็เลยเป็นคืนที่มืดมาก พวกเรา ขี่รถตอนกลางคืนก็กลัวอันตราย ก็เลย ขี่หารีสอร์ทห้องพัก ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วทีนี้ เราก็ได้เจอรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งเขียนว่า รีสอร์ท5 ดาว แล้วทีนี้ เราก็เข้าไปดู ผมเห็น ห้องพักห้องนึงที่ดูน่าเข้าไปนอนมาก ผมก็เลยบอกว่า แม่ครับพ่อครับเอาห้องนี้แหละครับ จากนั้นพวกเราก็ได้เข้าไปนอนกัน อาบน้ำแต่งตัวเช็คอินอะไรเรียบร้อย เปิดทีวีกันนอนดู และจากนั้น เราก็ปิดทีวีนอน พอเรานอนไปสักพักหนึ่ง แม่ผมก็รู้สึกว่ามีคนมาบีบคอ อยู่ข้างๆต้นคอ อะไรแบบนี้นะครับ แม่ผมเล่าให้ฟังนะแล้วทีนี้แม่ผมก็หันไป เห็นมันเงาคนสีดำๆกำลังบีบคอแม่ผมอยู่ แม่ผมก็ตกใจร้องลั่นห้องเลยแหละครับผม หลังจากนั้น เราก็นอนต่อเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไร แล้วทีนี้ผมนี่เห็นจ่าๆเลยครับ เห็นเหมือนเงาผู้หญิงกำลังเกาะอยู่บนฝ้าเพดาน แล้วทีนี้ผมก็ตกใจร้องลั่นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพวกเราก็ทนไม่ไหว รีบเก็บของออกจากโรงแรมนี้ หรือรีสอร์ท พวกเรารีบเก็บอย่างกระทันหัน แล้วก็ขับรถออกไป ทั้งๆที่มันยังเป็นตอนกลางคืนอยู่ หลังจากนั้น เราก็ได้ไปจอดนอน ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง พอเช้ามา เราก็กำลังจะออกเดินทางกันต่อ แต่ว่าผมสงสัย แม่ผมก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยขี่รถกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง ขี่ไปเรื่อยๆก็ไม่เห็นอะไร และพวกเราได้ขี่ไปเรื่อยๆ และเราได้เห็น ป้ายรีสอร์ทแห่งหนึ่ง เขียนว่าโรงแรม5ดาว เราก็ไปดูว่า มันใช่โรงแรมที่เราเห็นเมื่อคืนไหม แต่ป้ายมันเหมือนกันมากเลยนะครับ และพอไปดู ผมเห็นเหมือน พื้นที่โล่งๆ และมีคนเอาสารมาทิ้ง เอาอะไรมาทิ้ง ขยะมาทิ้ง กันเกลื่อนกลาดไปหมด และเมื่อคืน ที่ผมเห็นมันคืออะไร แล้วที่ที่ผมนอนมันคืออะไรกัน ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับ บาย สวัสดีครับ
แล้วจริงๆอ่ะ อะไรไม่ไหวแล้วครับ หนูขอเลี้ยงพี่ทีหนึ่งได้ปะ มันโกงกันได้ครับคนต้องแบบ ต้อง งั้นเดี๋ยวหนูขอ หัวลงเองก็ได้ ผมครับผม